หลังจากการสมรส สองคนนั้นได้ไปเที่ยวทั่วทุกหัวแห่ง เคยเดินผ่านหุบเขาและลำธาร เคยมองเห็นตะวันตกดินที่ทะเลทราย เคยนอนในทุ่งดอกไม้อันกว้างใหญ่ กินและเที่ยวทุกหนแห่ง ผู้ประกอบอาชีพเฉพาะดูแลเด็ก สองคนนั้นหายไปไหนอีกแล้ว ท้องของเสี่ยวฮวาก็โตขึ้นเรื่อยๆ โอ๊ย เป็นอะไรไป ไม่สบายหรือ ข้าปวดขา ท่านภรรยานวดให้ข้าหน่อยได้ไหม งอนเก่งเหลือเกิน ยื่นขามา เป็นอะไรหรือ มองข้าทำไม ข้าแค่รู้สึกว่าช่วงนี้ข้ากับท่านภรรยาได้ทำสิ่งที่อยากทำไปหมดแล้ว เดิมทีไม่น่าจะมีอะไรเสียใจแล้ว แต่ไม่รู้เหตุใดข้าจึงไม่อยากแยกกับท่านอีกเลย เดิมทีคิดว่าข้าแค่คอยอยู่เคียงข้างเขาให้เวลาผ่านไปให้ได้ดีๆ คิดไม่ถึงเลยว่าข้าก็ข้าไม่สามารถเผชิญหน้ากับการลาจากดีๆได้แล้ว ท่านภรรยาไม่ต้องเสียใจไปท่องเที่ยวเป็นเวลานานแล้ว เรากลับเหลียงโจวกันเถอะ อย่างแรกคือใกล้ถึงวันคลอดแล้ว อีกอย่างคือตรงนั้นยังมีคนที่รู้จักอยู่มากนัก ในสุดท้ายข้าก็สามารถอำลาพวกเขาได้ เอิ่ม งั้นก็กลับเหลียงโจวกันเถอะ ข้ายังทำอะไรได้อีก นี่ ปีศาจงูตัวนั้นไปมาไม่มีร่องรอย พลังยิ่งเกรียงไกรเรื่อยๆ ถ้ายังกำจัดไม่ได้ คงทำลายชีวิตของคนของเราไปมากกว่านี้ ปีศาจงูตัวนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ปีศาจงูตัวนั้นมักจะออกมาตอนดึกทุกคืนเลย เลยมองหน้าไม่ชัดเจน รู้แค่ว่าสูงเท่าคนคนหนึ่ง มีหางเป็นงูและผมยาว ปีศาจงูที่บำเพ็ญเพียรเช่นนี้มักจะกลายเป็นมนุษย์ได้ รีบติดต่อกับขุนนางให้ติดป้ายประกาศให้ประชาชนระมัดระวังบ้าง จะได้ไม่ถูกปีศาจงูทำร้าย มณิสวีหยาง ท่านมาแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นปีศาจงูตนนั้นทำได้หรือ มณิสวีหยาง พอจะรู้จักปีศาจงูตนนั้นว่าคือใครไหม ก็รู้จักปีศาจงูตนหนึ่ง แต่ว่าปีศาจงูฮาวาซานั้นไม่สามารถทำเรื่องแบบนี้ออกมาได้ ปีศาจตนนั้นอยู่ไหน ปีศาจตนนั้นก่อนหน้านี้อยู่ที่เหลียงโจว แต่ไม่เห็นหน้ามาหลายเดือนแล้ว นี่คือเข็มทิศของสำนักเรา สามารถหาพบปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนได้ และซ่อนกลิ่นตนได้ แค่ร่ายมนต์เล็กน้อยก็สามารถแบ่งแยกปีศาจงูออกมาได้ ปีศาจตนนั้นทำความชั่วมามากมาย ทำร้ายมนุษย์ ปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาด เมืองเหลียงโจว ว้าวเถ้าแก่ ไม่ได้เจอตั้งหลายเดือน ท้องเป็นยังไงบ้าง จะคลอดเมื่อไหร่ ข้าว่าจะต้องเป็นฝาแฝดชายหญิงแน่ๆเลย แฮ่ๆ ไม่น่าอาจจะเป็นฝาแฝดชายหญิงสามคู่ก็ได้นะ เจ้าดูเถ้าแก่ฮวาสิ ผู้ชายที่มีภรรยาก็ถูกบำรุงจนไม่เหมือนเดิมแล้ว ช่างดูเปล่งแสงเหลือเกิน ต่อจากนี้ไม่ใช่ผู้ชายม่ายอีกแล้ว แน่นอนสิ พวกเจ้าไม่รู้หรอก ข้ากับท่านภรรยาใช้ชีวิตกันอย่างสุขสบายราวกับเทพเซียนเลยล่ะ ต่อไปตระกูลฮาวาและห้างกุยหลงก็ฝากให้ทุกคนได้แล้ว และยังจัดเตรียมพิธีครบรอบหนึ่งปีให้กับหนูหยุนเหยาและหนูหยุนเย่ด้วยนะ